เหมือนทีวีเลยค่ะ เป็นทีวีได้ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋นะคะ แล้ววันนี้ค่ะคุณครูเก๋ก็จะมาชวนเด็กๆ เล่นกับไม้ไอศครีม แล้วก็ไม้หนีบนั่นเองนี่เลย คุณครูเก๋นะมีไม้ไอศกรีมหลายสีเลยค่ะนี่เป็นไม้ไอศครีมอันใหญ่นะ แล้วก็มีไม้หนีบด้วย มีไม้หนีบด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่า ไม้หนีบกับไม้ไอศครีมเนี่ยเขาก็สามารถนำมาเล่นเป็นของเล่นได้ด้วยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้คุณครูเก๋จะเอาไม้หนีบกับไม้ไอศกรีม มาต่อกันเป็นรูปอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ไม้หนีบเขาสามารถบีบได้ เด็กใช้นิ้ว3นิ้ว จิบจิบจิบนกกระจิบบินมา แล้วก็มาเกาะตรงไม้หนีบค่ะ กดลงไปเลย ให้ไม้หนีบอ้าปากแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวขอวางไม้หนีบออกมาก่อน นี่ค่ะ แล้วก็มีไม้ไอศครีม เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ ขนาดใหญ่ด้วย เราจะมาต่อกัน ครูเก๋เลือกสีเลยนะ เสร็จแล้วก็เอาไม้หนีบค่ะมาหนีบเลย นี่แบบนี้เลยนะ ต่อไปค่ะด้านนี้ เอาไม้หนีบมาหนีบเลยนะคะ นี่ค่ะ ชุบแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆคิดว่า เหมือนอะไรคะ เหมือนกรอบรูปนั่นเอง กรอบรูปของคุณครูนะคะ สามารถตั้งได้ด้วย เห็นไหมคะ นอกจากกรอบรูปแล้วค่ะครูเก๋จะแปลงร่างเป็นอย่างอื่นเพิ่มให้เขาหน่อย จะเป็นรูปทรงอะไรนะ เป็นรูปทรงอะไรนะ เพิ่มมาหน่อยค่ะ ใครรู้บ้างว่าเหมือนอะไร เหมือนอะไรคะ มีสามเหลี่ยมเป็นหลังคาเลย เป็นบ้านนั่นเองนอกจากเป็นบ้านแล้วนะคะเรายังสามารถแปลงร่างเป็นอย่างอื่นได้ด้วย แปลงร่างเป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ เพิ่มแบบนี้ให้ไปหน่อย จะคล้ายๆอะไรนะ นี่ เหมือนทีวีเลยค่ะ เป็นทีวีได้ด้วย เห็นไหมคะว่าไม้หนีบกับไม้ไอศกรีมก็สามารถนำมาทำเป็นของเล่นได้ เป็นของเล่นสร้างสรรค์นะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆเนาะได้ส่งเสริมจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างผลงานด้วยนะคะ นอกจากจะส่งเสริมความคิดและจินตนาการความคิดสร้างสรรค์แล้วเรายังส่งเสริม กล้ามเนื้อมือของเราให้มีความแข็งแรงด้วยนะคะ เวลาเล่นเสร็จแล้วสิ่งสำคัญอย่าลืมเลย เราต้องเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อย นี่นะคะ อยู่ที่บ้านของเด็กๆอาจจะมีตะกร้า เวลาเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมเก็บใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนที่คุณครูเก๋กำลังเก็บเลย เล่นเสร็จแล้วก็ต้อง เก็บเข้าที่ด้วยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะว่าวิธีการเล่นก็ง่าย วิธีการเก็บก็ง่าย เด็กๆอย่าลืมไปทำกิจกรรมแล้วก็ส่งภาพถ่ายมาให้คุณครูได้ชมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเก๋ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย